กูคือมาเมื่อยแท้ ดิ้นอยู่ผู้เดียว สู้อยู่ผู้เดียว หาอยู่ผู้เดียว แบกรับภาระอยู่ผู้เดียว คนอื่นมองมาว่าเรามี ว่าเราบ่ทุกข์ แต่ในใจน่ะ อุกอั่งพอตาย แต่เราแฮ่งกัดแข้วยิ้มไว้บ่ให้คนอื่นรู้ แบกคนเดียว เมื่อยคนเดียว กินข้าวคนเดียว นอนคิดคนเดียว ภาระหลายอย่างมากมาย เดินทางผิดชีวิตเปลี่ยน ก็กัดแข้วสู้เอาเพื่อให้เจ้าของพ้น เพื่อให้คนรอบข้างบ่มีปัญหา ยิ้มสู้มันซุมื้อ
ฟ้าเอ๋ยมีไว้
ฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในมันร้องไห้
เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน
ย่าง ทั้งที่ขาแทบสิย่างบ่ไหว
บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น
ชีวิตกูสิมา